อุ้ยเพื่อนเปิดไมค์ว่ะทุกคน หา อันนี้ร้องไห้หรือหัวเราะเนี่ย
ไม่ใช่
เสียงแปลกๆนะ ไปหอนาฬิกาเลยกว่าทุกคน
ไม่ใส่อีกแล้ว
เมื่อกี้เพื่อนเขาร้องไห้หรือเขาหัวเราะวะน่ะ คันจมูกอะคันตาไม่ใช่หรอก ผมมันโดน ไม่มีคนลงกับเราเลยอ่ะ โอ้ยมาอยู่ตีหนึ่งทุกคน โอ้สองตีเลยชิบหายละ ต้องหาบ้านลงวะ เท้าขึ้นเพื่อน
ที่มึงไม่ลงกับกู
เขาลงกับเรานะ ฮะ
ไม่ใช่นะ
โอ้โหโคตรเหลี่ยม เหลี่ยมเตอะ รอตีอื่นนะ
ไปกันได้
จอดนะเพื่อนฮัลโหลจอดหน่อยจอดหน่อย อันนี้จะรอกินอย่างเดียวเลยสวย เขาโดดละ มันเหลี่ยมอย่างวะทุกคน
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้อง CookieLand Shop บริการเติมเพชร FreeFire และเกมอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งแบบ ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Password เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัยต้องเพจ CookieLand Shop หรือ Line ไอ ดี CookieLand มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ
ใส่กันละ มาแจมมาแจมเพื่อนมาแจม ชิบหายละ ดาว ใครจ่อวะน่ะอย่าเพิ่งจ่อเดี๋ยวเอา เอา เพื่อน เขาลงมากี่ตัววะน่ะ เขายิงกันเองเมื่อกี้ตายไปแล้วสองคน เว้ย กำลังระเบิด ลูกกระสุนลูกซองหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวไปแลกก่อน แลกเกาะด้วย แลกทุกอย่างเลยแลกชิปด้วย ผมจับเซตสกิลลูกซองซิ่งมาด้วย ต้องเล่นลูกซองนะเกมเนี้ย เอาของฟรีก่อนปึ๊บปึ๊บ โอ้โหไม่มีตังค์ซื้อลูกกระสุนชิบหาย แลกของเพลินเลย เดี๋ยววิ่งหาว่าได้ทุกคน
อะหยัง
ฮะ เพื่อนเขาพูดอะไรวะไอ้อย่าง
ผู้ใดเกมอยู่
ไอ้อย่างแปลว่าอะไรเหรอ เหมือนคนอีสานไหมอีหยัง คล้ายๆกันนะผมว่าเนี่ย เดี๋ยววิ่งหากระสุนลูกซองก่อน เมื่อกี้ซื้อของเพลินมีคนด้วยโรงงาน ลืมซื้อกระสุนลูกซองอ่ะเมื่อกี้ ในโรงงานมีตัวนะทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ นิ่งๆไว้มาละ ชึบ ลวงหนึ่ง เขายิงใครไม่รู้นะ ข้างบนเหรอ ระวังนะเพื่อนมีคนนะ บนหัวผม ข้างบนมีตัวนะเพื่อน ดาว ที เอส ศิลวิทย์เฮ้ย แคน อาร์ ยู เค ทุกคน ผมเจอลูกแคน อาร์ ยู เค ทุกคน มีคนในนี้ไหมเนี่ย ทำไมไอ้วอขังตัวเองไหมวะ
พี่ต้องมาหากูดิ
อ๋อ น่าจะตัวเดียวกัน
หนูคือถูก
เกมนี้เพื่อนเราเปิดใหม่นะ
แป๊บแป๊บ ที่หนึ่งอ่ะ
ใครพูดวะ เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนทุกคน
มานี่
ยิงไรอ่ะเพื่อน เพื่อนโดนเปิดละ
อยู่ใส
เฮ้ย วันแล้วคนอีสาน
เอ้า
อยู่ใส่ลงรถเพื่อน หน้าลงรถเลย เพื่อนเขามานะ
ระวังระวัง
ดาวหนึ่ง
ไม่ผ่านนี่เด่น ซอง ไปเล่น พี่เล่นซองไหม
โอ้โห มันไม่ล็อกเป้าอ่ะเมื่อกี้
มีแล้วมีแล้ว
เสียแล้วสองอันเลย เกมนี้เราเจอคนอีสานเหมือนกันหมดทุกคน เดี๋ยวผมเล่นลูกซองยาวดีกว่า ได้ยินว่าลูกซองยาวเขายิงเบา มาดูว่าจะยิงเบาจริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูเลยเกมเนี้ย
เมื่อย
เข้ามาสองคนเหรอ
อืมเพราะว่าอีแม่กูห้าม กูค่อยกู
เนี่ย
ขวดมึงกูกินตอนอ่ะ
เสียงเพื่อนเสียงหัวเราะนึกว่าเสียงร้องไห้ ขึ้นพีคไหมเพื่อน
จะมาโชว์สีมือไหมเจ้าแล้วเป็นใคร
ตามมานะ พีคไม่น่ามีคนนะ อย่ารอวิ่งล้อขอบวงไปก็ได้เพื่อน ตามมาตามมา เพื่อนมาหรือเปล่านะ เพื่อนไม่มาวะ ไม่มีคน ร่วง หวยตูดผม ในพีคก็มีนะทุกคน ชิบหายละ มาคนเดียวด้วย ต้องออกทุกคน
ดูถูกไหม
ช่วยหน่อยเพื่อนฮัลโหล ขวามี
อุ้ยเหี้ย
มีคนโดนระเบิดผมทุกคน สวยเพื่อนสวย
ใครทักมาวะ
ดาวหนึ่ง ดาวสอง ใจเย็นนะเพื่อน ดาว ดาวสอง หายแล้วผมจะตายทุกคน มาดิหมดตี้ ก็มาว่ะ กระตุกนิดนึงนะเมื่อกี้ หลังมีนะเพื่อน ลูกซองยาวก็ไม่ได้เบาเท่าไหร่นะ ก็ยิงได้อยู่นะ
หนึ่งมาคืนเบอร์หนึ่ง
มารับหน่อยครับหมอ
เบอร์หนึ่งไม่ขึ้น
โอเคเพื่อน โอเค โอเค กำลังไป แม่งโดนเพื่อนบ่นละ ไปเลยเพื่อน
สองร้อยได้อยู่
เพื่อนบอกเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งมาขึ้น
แหม
หลังเรามีนะเมื่อกี้
เห็นไหม
ไม่เป็นไรเข้าวงก่อนแล้วกันเจอกันในวงน้อง
คุณน้องแอนเจ้า
เก้าคิวแล้วทุกคน
ชื่อบอกอะ
ขวามีนะตรงเนี้ย
ร้อย
ข้างแสงมีคน เขายิงใครอ่ะ เอ้า
นี่จี๊ดมานี่
อะไรวะเพื่อนผม
มีคนอยู่เนี่ยมันบอกว่าแมนแมนแมน
ใช่ใช่คลังแสงมีตัว กี่ตัวไม่รู้นะใจเย็นๆนะ เท้าขึ้นแล้วเพื่อน สวย โดนเพื่อนลาดอ่ะขวามือมีเพื่อน ดาวเพื่อนดาว หลังเรามีหรือเปล่าเนี่ย
นี่มีตัว
คนเมื่อกี้เขาใช้ประตูวาร์ปมานะ ลุมเพื่อนลุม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  บนเขาก็มีนะเพื่อนระวังนะ
สัตว์ ตัวบนตัวบน หน้าก็มีนะ
ใจเย็นไหมใจเย็นไหม
ตรงปั๊มอ่ะ
ปั๊มไหนวะ
ปั๊มปะวะ
<laughs> ว่าอยู่ปั๊มไหน
วันนี้เขาเอิ้นมาอย่างนะ
ไม่ใช่ปั๊ม
อ๋อ
ตู้ชุบหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่รู้
ข้างล่างมีไปละ ดาว สวยเพื่อน ชิวๆเลยอย่างเงี้ย ลูกกระสุนปืนบอมสิบเอ็ดนัด ขวามาเพื่อน
ควายที่ขึ้นบ้านอีสัตว์
ยิงไม่ได้หรอมันไม่ล็อกมา ปล่อยอะไรก็ได้นะ อยู่กับเพื่อนไม่คน คลิปที่แล้วมีคนมาแซวผม เวลาเล่นเกมอ้าปากเล่นเอาจริงผมก็ไม่ได้อ้าแต่มันอ้าเอง เหมือนแบบเวลาเกมตึงอย่างเงี้ยมันตั้งสติใช่ไหมแล้วมันก็อ้าปากอ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยวตี้เดียวเพื่อน เหลือสี่คนสุดท้ายละบนข้างบนข้างบน ดาวดาวเพื่อนดาว
กิน ข้าวเวลาตอน
ระวังนะเพื่อน เอาเหลือตัวเดียวละข้างบน เขาน่าจะชุบเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ข้าวจี่อะ
ชุบเพื่อนมาแล้วเพื่อนชุบมาคนหนึ่ง ผมเจอละ ดาว อีกคนนึงเขาเพิ่งชุบลงมานะ นั่นไง ตรงไหนวะเนี่ย เอาเหรียญให้เขาชุบเพื่อนดีไหมทุกคน โอ้โหไม่น่าทันละ เพื่อนผมวิ่งถมละ แปลกๆละข้างบน อุ้ยไม่ตาย มาเด้ มาเดี๋ยวทุกคน อ้าม เกมนี้ไอ้บีมแบกอีกเหมือนเดิม มาดิบวกห้าสิบเอ็ด ชิวๆอ่ะทุกคนสิบสี่คิว โอเคครับผมเป็นไงบ้างครับผมทุกคน เกมแรกของสัปดาห์ก็ตึงเหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคน คลิปนี้แสงในกล้องอาจจะเบาๆหน่อยนะผมไม่ได้เปิดไฟแล้วผมแล้วก็ค่ำละมืดละทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย